สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คุณครูผู้สอน คุณครูปาริชัดบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอย เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ในเรื่องของการปั้นตามจินตนาการ ผังสาระการเรียนรู้นะคะ ที่เราจะต้องเรียนกันนะคะ ในเรื่องการปั้นตามจินตนาการนะคะ เรื่องแรกที่เราจะต้องเรียนกันเลยก็คือ จินตนาการนะคะ ตัวอย่างขั้นตอนการปั้นนะคะ ขั้นตอนการปั้นตามจินตนาการ แล้วก็ขั้นตอนการปั้นดอกไม้ดินเหนียวนะคะ การปั้นตามจินตนาการ การปั้นอิสระ การร่างก่อนปั้น การปั้นโดยการตัดทอนรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะได้เรียนกันทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ จินตนาการเป็นการคิดสร้างสรรค์ถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือการคิดสร้างสรรค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มี หรือมีแล้วแต่ยังดูธรรมดา การมีจินตนาการทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้น เช่น จินตนาการของมนุษย์ที่ออกไปสำรวจนอกโลก เป็นการจินตนาการซึ่งนำไปสู่ความเป็นจริงในเวลาต่อมา หรือจินตนาการถึงสัตว์ประหลาด เป็นการจินตนาการแห่งความฝันนะคะ อันแสนสนุก การปั้นตามจินตนาการนะคะ วัสดุที่ใช้ในการปั้น วัสดุที่นำมาใช้ปั้นมีหลายชนิด เช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน กระดาษแช่น้ำผสมกาว ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ จะเป็นการปั้นด้วยดินน้ำมันและดินเหนียวนะคะ อันนี้เลยนะคะ อันนี้คือดินเหนียวนะที่ชี้มา แล้วก็ดินน้ำมันแบบแท่งนะคะ ดินน้ำมันแบบก้อนและ กระดาษนะคะที่ผสมกับกาวและสามารถนำมาปั้นเป็นรูปร่างรูปทรงได้นะคะ ต่อมาอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นอาจใช้ ชุดนะคะ เครื่องมือปั้นสำเร็จรูปนะคะ ที่มีขายหรือใช้เครื่องมือปั้นที่ดัดแปลงขึ้นเอง นอกจากนี้ยังสามารถนำวัสดุต่างๆมาเป็นอุปกรณ์เสริมจินตนาการในการปั้นได้อีกด้วย เช่น การนำขวดพลาสติกหรือแกนของม้วนกระดาษชำระนะคะ มาใช้ในการปั้นหรือเป็นโครงสร้างของงานปั้นได้นะคะ ต่อมานะคะ การปั้นแบบอิสระนะคะ การปั้นแบบอิสระเนี่ยเป็นการปั้นนะคะในทันทีโดยไม่ต้องมีการร่างแบบปั้นก่อนนะคะ เป็นการปั้นที่ดำเนินดำเนินไปพร้อมกับความคิดนะคะ และลงมือปั้นอย่างสร้างสรรค์นะคะ สิ่งที่ปั้นนั้นอาจเป็นสิ่งที่เกิดจากจินตนาการนะคะ เขาสามารถจินตนาการได้รอบด้านเลยค่ะ อันนี้อะไร กล้องถ่ายรูปใช่ไหมคะ ปู แตงโม ดอกไม้ ดอกกุหลาบ สามารถจินตนาการได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ต่อมานะคะ การร่างก่อนการปั้นนะคะ การร่างก่อนการปั้นจะช่วยจะช่วยนะคะ ให้ภาพจินตนาการก่อนปั้นของนักเรียนเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ภาพร่างนี้มีประโยชน์คือเป็นต้นแบบในการปั้น ซึ่งช่วยให้นักเรียนเนี่ยปรับปรุงแก้ไขผลงานการปั้นให้ตรงกับความต้องการได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยการร่างภาพนั้นนักเรียนจะใช้ดินสอหรือปากกาก็ได้ ดังตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูเลยนะคะ ก็คือสามารถวาดภาพก่อนนะคะ แล้วก็นำดินน้ำมันมาแปะหรือทำเป็นโครงสร้างของรูปภาพนั้นได้นะคะ ต่อมานะคะ การปั้นโดยการตัดทอนรายละเอียดนะคะ บางครั้งสิ่งต่างๆที่เราต้องการปั้นอาจมีรายละเอียดมากเกินไป จึงต้องมีการตัดทอนรายละเอียดของสิ่งเหล่านั้นออกบ้าง เช่น เมื่อนักเรียนต้องการปั้นต้นไม้ที่มีกิ่งใบมากมาย เมื่อลงมือปั้นก็ต้องนึกถึงรูปร่างรูปทรงโดยรวมของต้นไม้นะคะ ปั้นรูปทรงโดยรวมก่อน แล้วจึงตกแต่งรายละเอียดภายหลังนะคะ จากรูปภาพที่ครูนำมาเปรียบเทียบเลย อันนี้คือรูปแบบของการวาดนะคะ ส่วนแบบที่สองคือรูปแบบของการปั้นนะคะ โดยย่อนะคะ ต่อมานะคะตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการปั้น การปั้นสร้างสรรค์ตามจินตนาการ ถ้าเป็นการปั้นแบบง่ายๆ ก็ไม่จำเป็นต้องออกแบบก่อน สามารถปั้นนะคะ รูปได้เลยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูนำมาวันนี้คือ รูปมังคุดนะคะ มังคุดสองขั้วนะคะ หน หนึ่ง ปั้นดินเหนียวที่นวดไว้ให้เป็นก้อนกลมๆแล้วปั้นก้อนเล็กๆอีกห้าก้อนนะคะนักเรียนเห็นตามภาพเลยนะคะ คือภาพนี้ปั้นดินเหนียวก้อนใหญ่แล้วก็ปั้นรูปเล็กๆทั้งหมดกี่ก้อนคะที่ครูบอกห้าก้อนนะคะ สอง กดดินเหนียวนะคะก้อนเล็กๆทั้งห้าก้อนให้แบนแล้วนำมาแปะติดก้อนกลมใหญ่นะคะที่ปั้นไว้ก้อนแรกแล้วนำปั้นขั้วมังคุดติดลงบนผลมังคุดที่ปั้นไว้แต่ขั้วมังคุดผลนี้จะแปลกกว่ามังคุดทั่วๆไปเพราะว่ามีขั้วทั้งหมดกี่ขั้วคะนักเรียนสองขั้วนะคะนักเรียนก็นำมาเลยตัวอย่างแรกคือนำลูกก้อนกลมของเราแล้วก็บี้ก้อนกลมเล็กๆแปะข้างบนหัวแบบนี้นะคะ ต่อมาจะได้รูปทรงนี้รูปทรงที่สองนะคะแปะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแปะด้านบนมังคุดนะคะต่อมาปั้นขั้วทั้งหมดกี่ขั้วคะสองขั้วลงบนลูกมังคุดแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ต่อมาตัวอย่างขั้นตอนการปั้นนะคะ ตอไม้กับนกฮูกสามตัวหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเลยใช้ดินน้ำมันสีสดพอกบางๆรอบแกนกระดาษชำระและใช้นิ้วถูดินน้ำมันเพื่อให้เกิดพื้นผิวของตอไม้เติมตาไม้ให้สมจริงนะคะ แบบนี้เลยค่ะนักเรียนถูดินน้ำมันกับแกนกระดาษทิชชู่สอง ปั้นนกฮูกโดยใช้ดินน้ำมันสีน้ำเงินปั้นเป็นวงรีแบนๆ ก่อนแล้วจึงปั้นลูกตามาติดใช้ดินสอเจาะตาให้เป็นตาดำแล้วปั้นจะงอยปากติดระหว่าง ลูกตานะคะแบบนี้เลยนักเรียน แบบนี้เลยค่ะลงมือเลยถ้าใครอยากทำนะคะสาม ปั้นนกฮูกสามตัวให้ ตัวใหญ่เป็นแม่และตัวเล็กอีกสองตัวเป็นลูกจากนั้นนำไปติดกับตอไม้ที่เตรียมไว้นะคะแบบนี้เลยค่ะเด็กๆสวยไหมคะสวยไหม นักเรียนสามารถนำไปทำที่บ้านได้เลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนการปั้นดอกไม้ดินเหนียวนะคะ ดอกไม้ที่มีกลีบเรียงนักเรียนเห็นไหม นี่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง การปั้นดอกไม้ควรเริ่มปั้นดินเหนียวเป็นก้อนกลมเล็กๆ แล้วใช้ปลายดินสอกดให้เป็นเกสรนะคะ ทำตามตัวอย่างขั้นตอนแรกเลย ต่อมาขั้นตอนที่สอง ปั้นดินเหนียวเป็นรูปวงรีแบนๆ แล้วใช้ปลายดินสอขีดให้เป็นเส้นกลีบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่สาม นำกลีบมาติดเข้ากับเกสร โดยใช้ดินสอเกี่ยด้านหลังของกลีบให้ติดแนบเกสรมากที่สุดนะคะ แบบนี้เลยค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถนำไปทำที่บ้านได้นะคะ ตามที่คุณครูได้นำขั้นตอนการปั้นมาให้นักเรียนได้เลยนะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนการปั้นดอกไม้ดินเหนียวนะคะ ดอกไม้ที่มีกลีบซ้อนกันนะคะ ในขั้นตอนที่สี่นะคะ แผ่ดินเหนียวเป็นแผ่นบางๆเล็กๆ แล้วม้วนเป็นกลีบนะคะ ชั้นในสุดดอกจากนั้นนะคะนำแผ่นบางๆเล็กๆ มาแปะเพิ่มทีละชิ้นนะคะ ให้เป็นกลีบดอกไม้ที่มีลักษณะซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถนำไปทำที่บ้านระหว่างว่างๆได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ติดก้านดอกไม้ ติดก้านดอกไม้นะคะ ในขั้นตอนที่ห้า ปั้นดินคล้ายรูปกลวยยาวๆนะคะ เพื่อทำเป็นก้าน นำมาติดที่ด้านหลังของดอกไม้ ปั้นใบไม้แบนๆ แล้วใช้ปลายดินสอขีดให้เป็นเส้นใบนะคะ จากนั้นนำใบ นำใบไม้เนี่ยมาติดเข้ากับก้านดอกไม้นะคะ แบบนี้เลยค่ะนักเรียน สวยไหมคะ นักเรียนสามารถนำไปทำที่บ้านได้เลยนะคะ ต่อมาการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนนำดินน้ำมันหรือดินเหนียวนะคะ ใครที่มีดินน้ำมันที่พอสามารถหาซื้อได้ก็ใช้ดินน้ำมัน ใครที่ไม่มีดินน้ำมันก็สามารถหาดินเหนียวนะคะ มาปั้นตามจินตนาการของนักเรียนในรูปทรงอะไรก็ได้นะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ติ๊กให้คะแนนได้นะคะ ว่านักเรียนเนี่ยส่งการบ้านคุณครูแล้ว การบ้านทุกชิ้นคือคะแนนเก็บของนักเรียนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูสั่งแล้วถ่ายรูปส่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ